สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้พามาดูครับติดตาม นี่ลงรองพื้นแล้วนะ ใกล้จะได้เห็นสีจริงแล้วครับ อีกไม่นานครับ ฝนตกนะเมื่อวานนะ เงียบเลยครับเดี๋ยวไปดู คุณปู่เรานะโอ้ เงียบเลยอ่ะ เดี๋ยวจะได้ลงสีจริงเร็วๆนี้ครับ อันนี้รถน้องฟอร์ดนะ ใส่คอกวิ่งข้าวครับ เป็นกระบอก12 ตันนะ เป็นกระบอกยิงหลังครับ วนเวียนเอาสายไฟให้ได้เลยไปดูนะ <laughs> ได้คอกใหม่แล้ว
แกทำใหม่บ่
แกอันเก่าแกเลย แกไปวิ่งอยู่กับคันไหนไม่รู้
รถเกียวนะ แกว่าไปวิ่งข้าวด้วย
โอ้ยแกเช็คหนักเนาะ ป่าจิ อัปเดตครับวันนี้ลงสีจริงนะ รอชมสีจริงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราเห็นครับ เดี๋ยวจะเป็นสีไหนมารอชมนะ คุณปู่ครับ ป๋าเด่นจัดหนักจัดเต็มนะปีนี้ รอดูคุณปู่ชมใหม่นะครับ เดี๋ยวคุณปู่จะจัด ท่อใหม่นะ จัดปลายท่อใหม่นะแฟตซิปครับ เรียงตั้งแต่หลังจงอางถึง บางพูดหลัง โอ้สวยเลยเนาะ ไอ้สีคุณปู่ นี่เลยครับเป็นสีฟ้านะสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะ เหมือนสีน้ำเงินเนี่ยเนาะ มันสีน้ำเงินเลย โอ้ เริ่มลงสีจริงแล้วนะครับนะ นี่ เริ่มแล้วนะเอามาชมกันสีจะสวยขนาดไหนอ่ะ นี่ เดี๋ยวเลี้ยงไม่ให้เห็นครับ โอ้ สวยละ เป็นสีฟ้าฟ้าเข้มๆนะ ออกน้ำเงินน้ำเงินนะ เปลี่ยนยางเรเดียนลง สวยเลยนะ เอา6 เส้นเลยนะเรเดียนนะ
กระทะเลดี
เอาไปชุบเอาไปชุบ ชุบให้เงาเงา สวยเลย คอยดูคุณปู่ครับเปิดฤดูกาลวิ่งดินนะ คุณปู่มาในโฉมใหม่นะ หน้าเลดนะ ป๋าเด่นบอกว่าจัดหน้าเลด <laughs> ไม่ต้องวิ่งดินครับขับไปหน้างานก็จอดโชว์อย่างเดียว ย้ายไปเรื่อยๆจอดโชว์ไปเรื่อย
ไปโชเฟอร์
<laughs> นี่สีจริงเหรอ คุณปู่จัดให้ เดี๋ยวรถป๋าทิ้งที่ทำต่อนะนี่ คิวต่อไปครับ เป็นคุณปู่ซูโม่นะ โอ้เดี๋ยว เลนกล้องมัวนะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนครับนี่ สวยเลยครับสีคุณปู่นะ เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จนะ ออกมาสวยขนาดไหน
โคตรเด็ด เด็ดเลย
คุณปู่โฉมใหม่นะ
เด็ดเลย
ป๋าเด่นบอกว่าสั่ง ปลายท่อแฝด10ไปแล้วครับ เรียงสองฝั่งเลยนะ
ทาง ออกหลังเก๋งเลย นะ เอาออกหลังเก๋งเลย
แฝด10นะ เสียงจะเป็นยังไงเนาะ แล้วครับเริ่มลงหลังจงอางแล้วนะ อ๋อลงหน้าจงอาง สวยนะ สีนี้สวยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ นี่ โอ้ โอ้ เริ่มแล้วครับ เริ่มเห็น มองเห็นภาพแล้วนะ โอ้
แก้ว
<laughs> จิบไป ข้างใน
ถ่ายไปถ่ายไปจิ๊บไป
โอ้มืด โอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ รอมาดูตอนลงสีจริงเสร็จนะ คุณปู่จะรอขนาดไหนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับเป็นคลิปไม่ยาวนะคลิปสั้นๆครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ